นี่โชโกะจะขอพูดตรงไปตรงมาเลยนะ ฉันเหมือนพร้อมจะตายตลอดเวลาที่เธอขับเลยอะ Yeah No ไม่ที่กี้เธอพูดว่าอะไรนะฉันเก่งเฉพาะเวลาตีโค้งนะ
นี่เธอมีใบขับขี่ได้ไงเนี่ย
นี่เธอมีใบขับขี่ได้ไงเนี่ย ฉันโครงการสอบมานะ ฉันหวังว่าเราจะคงจะมา ฉันหวังว่าพวกเราคงไม่ได้ไปโรงพยาบาลแทนนะ ฉันน่ะยังเหลืองานอีกเยอะเลยล่ะ นายก็แค่โกงมันไง โคตรเอาเลยว่ะ <laughs> นั่นสินะ นี่ซาโตรุสรุปเราจะไปไหนกันดีเนี่ย นายต้องล้อฉันเล่นแน่ๆเลย มันไม่ดีต่อร่างกายนายเลยนะโกโจ นี่นายกินบ่อยงั้นเหรอ โธ่ ไม่ แล้วนายจะมาทำไมเนี่ย
แค่ลองเปิดลำโพงดูน่ะ
รับแซบ โอ้พระเจ้า ยินดีต้อนรับสู่เบอร์เกอร์คิง รับอะไรดีคะฮะ อุตะฮิเมะงั้นเหรอ เฮ้ อุตะฮิเมะ1278ฮะ1278ช่วยลดหน้าต่างลงด้วย เฮ้ ฉันสั่งออเดอร์ระดับพิเศษเลยนะ
นายไม่ต้องการมาสักหน่อย
ทำไมฉันถึงไม่ต้องการล่ะ ฉันรู้นะว่านายจะสั่งอะไรอ่ะ
โกโจ
นี่เธอรู้ได้ไง
นั่นโชโกหรือเปล่า
แย่
เฮ้ย โชโก
เฮ้ย
ยังไงก็เถอะ
1278มันคืออะไรนะ
ออเดอร์ของนายไงบื้อ
งั้นฉันเอาเป็น double power meal แล้วก็เฟรนช์ฟรายโค้กและไก่ทอด2ตัว
เลิกกวนตีนฉันได้แล้วซาโตรุ
ไก่ทอด2ตัวงั้นเหรอ นั่นฟังดูเป็นความคิดที่ดีนะ
เฮ้
นายก็มาที่นี่ทุกวันเลยอ่ะ บ่าย 2:33 นาที แล้วก็พูดว่า เฮ้อุตาฮิเมะด้วยน้ำเสียงที่โคตรจะน่ารำคาญ นาย เรื่องทำให้ฉันเริ่มที่จะ
โมยาโมยา โมยาโมยานีโมเรกานิคาโนยูอา
หา
ไปตายไป
อย่างกับว่ามีแค่ร้านอาหารกับโลกนี้เลย มีเพียงแค่ฉันคนเดียวที่หิวโหยซาโตรุสรุปเราจะไปไหนกันดีเนี่ย ฉันว่าเราน่าจะไปสวนสัตว์กันนะ ได้ยินว่าที่นั่นมีการจัดแสดงแพะด้วยล่ะ เอ๊ะ แพะ นิทรรศการ
ยัง
เฮ้ ขอไก่ทอดหน่อยสิ อ่ะ นี่มันแย่มากเลยนะ มันก็ห่วยจริงๆอะแหละ ถ้านายกินมันมากเกินไป นายอาจจะระเบิด และตาย เจ้าบ้าที่ไหนมาสั่งของแบบนี้วะเนี่ย นายเป็นคนสั่งโธ่พวกไม่เอาน่า ไม่เหมือนปกติเลยอะเวลาไม่อยู่กับตาคิเมะ ก็ เงียบมั้ง คือฉันว่านะ มันแย่มากเลยนะที่ใช้เวลาวันหยุดในการทำงานนะแทนที่จะมาเที่ยวเล่น แล้วไงเธอถึงได้ไปทำงานที่เบอร์เกอร์คิงอะจริงๆแล้วเธอก็ทำงานที่แมคโดนัลล์ด้วยนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าใช่แหละฉันก็ทำที่นั่นด้วยแหละ
เฮ้อุตะฮิเมะ
ฉันว่านายควรที่จะหยุด ก่อกวนเธอ
โอ้ย